สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับอ่าหลังจากที่ผมคลิปก่อนสอนวิธีการยิงเยอะนะ วิธีการเพิ่ม win rate เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการที่เราจะทำคะแนนต่อนาทีให้ได้สูง รู้สึกว่าคลิปสอนผมคนไม่ค่อยสนใจนะ อาจจะแบบเปลี่ยนแนวเป็นแนวทำคลิปดีปะเพื่อนๆอยากจะดูคลิปแบบไหนเอางี้ดีกว่าเม้นบอกไปเลยเดี๋ยวเรา ผมทำคลิปให้ รู้สึกว่าคลิปสอนคนดูพันพันพันไม่มีแบบคลิปไหนถึงหมื่นเลย แต่คนแบบไม่ค่อยชอบคลิปสอนกันเนาะ อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันสไตล์การเล่น ก็อยากให้ทำคลิปแบบไหนเม้นเลยโอเคไหม โอเคก็ วิธีการที่เราจะทำ คะแนน ต่อนาทีให้ได้สูงๆใช่ไหม จริงๆวิธีการทำคะแนนต่อนาทีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบถ้าเราเล่นหมอเนี่ยเราชุบ เราก็ได้คะแนนต่อนาทีสูงๆเนี่ยคะแนนต่อนาทีดูไงก็เห็นไหม สกอร์ตรงที่ผมยิงอ่ะที่เป็นตัวเลขเนี่ยสองร้อย สามร้อยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า หก ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
เนี่ยขึ้นมาห้าสิบอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือคะแนนต่อนาที ถามว่าเท่าไหร่ถึงสูง อ่า จริงๆก็พูดยากนะแต่โดยมาตรฐานคนทั่วไปที่เล่นน่ะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คะแนนต่อนาทีนะต่อเกม ผมดูคะแนนเฉลี่ยของคนทั่วๆไปก็อยู่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้สูงกว่ามาตรฐานหน่อยผมว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะโอเคอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู สองพัน เลยตอนนี้ <laughs> เป็นไงเป็นไง ก็ วิธีการนะการทำคะแนนต่อนาทีที่สูง ถ้าเกิดว่าเราเป็นพวกที่แบบสายยิง สายยิงอ่านี่ผมเป็นสายยิงไง เราจะต้องยิงให้ได้เยอะๆใช่ไหมเพราะว่ายิงตัวหนึ่งเนี่ย มันได้ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยได้หนึ่งร้อยคะแนน ยิงสิบตัวก็ได้พันแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ทำอะไรเลยนะเน้นยิงอย่างเดียวก็สมมติยิงสิบตัว ต่อนาทีก็จะได้ หนึ่งพัน คะแนนต่อนาทีถูกต้องไหมเฮ้ย ใช่เหรอสอง ตัวหนึ่งสองร้อยดิใช่ไหมเออตัวหนึ่งสองร้อยไม่ใช่หนึ่งร้อยเนี่ย อ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนว่าตัวหนึ่งได้เท่าไหร่ ถ้าจะไม่ผิดอาจจะสองร้อย สองร้อย อ่ะเดี๋ยวเราไปยิงให้ดูยิง นี่อันนี้ยิงไม่ตาย ยิงปึ้งอ๋อ โอเค ตัวละสองร้อย ก็จะมีสังหารร้อยหนึ่งแล้วก็ยิงโดนร้อยหนึ่งอ่ะยิงเห็นไหมสองร้อย ถ้ายิงโดนหัวเนี่ยก็จะได้สองร้อยยี่สิบ ลองยิงให้ดูก่อน เพราะฉะนั้นการยิงสมมติเรายิงแม่นเนี่ยเราต้องแบบไล่ยิงให้ได้เยอะ ยิงไปยิงไปเนี่ยโอ้ตัวละสองร้อยสองตัวสี่ร้อย triple kill อ๋อมันจะมีคะแนนบวกเพิ่มให้อีกนี่เห็นไหม ก็ถ้าเราอยากได้ หนึ่งพัน คะแนนต่อนาทีขึ้นหมายความว่า เราต้องยิง ห้าตัวต่อนาที ถูกต้องไหม เนี่ยเราก็ไล่ยิงไปเลยพยายามยิงให้ได้เยอะห้าตัวต่อนาทีอ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เบสพื้นฐานเลย ตัวละสองร้อยก็ห้าตัวนาทีก็พันคะแนนต่อนาทีแล้วแต่ถ้าเกิดอยากได้ สองพัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาคะแนนอื่นๆเข้ามาด้วย ถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นอ่า การ ใช้อ่าพวกแบบ missile หรือพวกเกิดใหญ่อะไรเงี้ย เกิดสมมุติว่าใช้เกิดใหญ่อย่างเงี้ย เพื่อนที่จะมาเกิดเนี่ยก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนต่อตัวเห็นไหม แล้วก็ missile ก็ เผลอๆใช้ทีก็ได้ kill รัวๆอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมใช้ missile แล้วกันเดี๋ยวผมใช้ missile ให้ดูว่ามันปั๊ม kill ได้แบบรัวๆเลย ใช้ครั้งหนึ่งก็ได้หลายพันเลย มันก็จะเป็นส่วนต่างชดเชยขึ้นมา ถูกต้องไหมทีนี้ก็จะได้เกิน หนึ่งพัน คะแนนต่อนาทีแล้ว เนี่ยแล้วก็จะมีคะแนนพวกการรักษาตำแหน่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาแบบฟรีๆซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าการรักษาตำแหน่งเนี่ยมันมันได้มายังไง อยู่บางทีดีๆมันก็มีขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเป็นสาย recon เนี่ยเพื่อนมาเกิดเราสร้างจุดเกิดเล็กไว้ก็จะได้คะแนนเกิดสามสิบคะแนนต่อเกิดหนึ่งด้วยเห็นไหม หมอก็ถ้าเกิดว่ารักษาก็จะได้หนึ่งร้อยคะแนน แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเล่นหมอเนี่ย แล้วเรายิงเก่งผมว่าไปเน้นยิงดีกว่าเพราะว่ายิงได้สองร้อยชุบได้แค่ร้อยเดียวเองเพราะฉะนั้นยิงได้คะแนนง่ายกว่านะโดยส่วนตัวผมอะ ตอนนี้ก็อ่ะ อธิบายแบบเขาเรียกว่าอะไรภาคทฤษฎีจบแล้วก็เดี๋ยวมาดูปฏิบัติกันบ้างดีกว่า วิธีการเล่นก็คือยิงให้ได้เยอะนะห้าตัวต่อนาทีประมาณนั้น ผมก็จะพยายามแบบไปดักเกิดศัตรู หรือแบบเล่นตรงไหนก็ได้ที่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงมุมนี้กันมุมนี้ จุด ซี สอง เราศัตรูเลอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้เราก็ได้ยิงเนี่ยยิงรัวๆอือหือกระสุนหมดพอดีแตกเลย เห็นไหมเกิดมาปุ๊บก็ได้ เก้าร้อยยี่สิบห้าแล้วเมื่อกี้ อ่ะไปต่อ เนี่ยเกิดใหญ่อันนี้เพื่อนวางเกิดใหญ่เพื่อนก็จะได้ละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเม้นเม้นบอกผมหน่อยแล้วกันนะจะได้ดู จะได้แบบว่าเปลี่ยนแนวทางหน่อยรู้สึกว่าคลิปสอนคนไม่ค่อยดูไม่ค่อยอยากจะแบบหรือแบบช่องผมมันห่วยตรงไหนอะ <laughs> จะได้พัฒนาจะได้พัฒนาไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากจะเอาใจคนดูนั่นแหละ นี่อ่ะยิงไปแล้วยิงตอนเนี้ย จุด บี สอง เราโดนยึดใช่ไหมผมก็วิ่งเข้ามา เคลียร์ใน บี สอง เพื่อจะได้แบบหาศัตรูคือเล่นยังไงก็ได้ให้เราหาศัตรูได้แบบเยอะๆเนี่ย หาศัตรูจะถมเข้า บี สอง ไล่ยิงไล่ยิงเคลียร์เคลียร์ แต้มขึ้นรัวๆแต้มขึ้นรัวๆตัวละ สองร้อย สองร้อยอ๋อมันก็ได้แบบมันก็ไม่ได้สองร้อยเป๊ะมันก็ได้สองร้อยกว่า เนี่ยจังหวะเนี้ยปั๊มคิวเห็นไหม ดูดูตัวเลขเห็นไหมนี่ได้แปดร้อยละ อ่าพันหนึ่งละเนี่ย เนี่ยมันก็จะได้ยิงหลายตัวมันก็จะมีคะแนนเพิ่มพิเศษขึ้นมาอีกพวก mega kill multi kill อะไรเนี่ยเนี่ย multi kill ได้บวกเจ็ดสิบเนี่ยเพราะฉะนั้นพยายามยิงให้ได้ต่อเนื่องด้วย เนี่ย แล้วก็มีสังหารไม่ยั้งบวกอีกสามสิบเนี่ยมันมันบวกรัวๆมันไม่ได้สองร้อยเป๊ะๆมันจะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแหละ จริงๆสี่ตัวต่อนาทีก็ถือว่าได้เกินพันแล้วถ้าห้าตัวต่อนาทีก็น่าจะประมาณ พันสองพันสามอ่ะ แล้วก็ใช้พวก skill เสริมเพิ่มอีกนิดหน่อยก็พันหกได้อยู่ หาคนยิงต่อ โอ้โหเนี่ยก็ไงไหมเนี่ยธรรมดาได้สองร้อย ไว้ก็หมอใส่ปั๊มยาเยอะเอ้ย ยิงไป สองร้อยเนี่ยแล้วก็มีรักษาตำแหน่งเพิ่มเข้ามา หาตอนนี้ต้องหาคนยิงก่อน โอเคจุดเราเสียอือหือ แล้วฝั่งศัตรูเหลือคนเท่าไหร่ ร้อยคนโอเค จุดท้ายลุ้นๆอยู่ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าฝั่งฝั่งศัตรูก็เหลือไม่ได้เยอะมาก น่าจะหมดแล้วล่ะป่ะเดี๋ยวเราจะไป เนี่ยจุดเกิดใหญ่ตัวปั๊มคะแนนอย่างดีเลย แต่ว่าตอนนี้ผมจะมาเป็นสาย missile แล้วกันนะ จะจุดเกิดใหญ่หรือ missile ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ตอนนี้ผมอยากเล่น missile แต่ใช้ missile ทีนึงอย่าใช้มั่วนะพยายามแบบใช้ให้แบบ มั่นใจว่าจุดเนี้ยได้ kill เยอะ นะ ถ้าได้สิบ kill อย่างเงี้ย missile ก็ประมาณเท่าไหร่ตัวละสองร้อย สิบ kill ก็สองพันแล้วอะ แต่ missile ลูกเดียวอะ แล้วมันมีคะแนนพิเศษที่ค่าจาก missile อีกนะรู้สึกว่าได้ได้จะได้เยอะมาก อ่าตอนเนี้ย วิธีการได้ kill เยอะๆนะในฝ่ายป้องกันอ่ะคือเราจะต้องดันสูงๆเลยเนี่ยอย่างเนี้ยผมดันสูงๆเลยไปที่เกิดศัตรูเลย แต่ว่าเวลาดันสูงข้อเสียคือศัตรูมันจะมาเยอะมากถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่เก่งเนี่ยโอกาสตายมีสูงมาก นะแต่เพื่อทำคะแนนต่อนาทีสูงเราก็จะต้องเสี่ยง ให้เราไปยืนแช่อยู่ในจุด C โง่อย่างนั้นแล้วก็แบบไม่ได้คะแนนมันมันเสียเวลาเนี่ยเราต้องดันไปเลยอย่าไปกลัวตาย ในเกมนี้อย่าไปกลัวตายดันไปเลย เนี่ยดันเข้าไป เนี่ยตายก็ช่างมัน ก็จะเห็นไหมตายเยอะมันมันมันไม่ได้เป็นไรอะเกมเนี้ย คือถ้าเราอยากแต้มขึ้นนะหมายถึงว่าถ้าแรงขึ้นอะเราก็แค่ต้องยิงให้ได้เยอะทำคะแนนต่อนาทีให้ได้เยอะพอตายเยอะมันไม่ได้มีผลต่อการขึ้นของแรงอะ เดี๋ยวผมขอดันเช็คสูงๆก่อนเห็นไหมดันสูงไปที่เกิดศัตรูเลย รู้ได้ไงว่าตรงไหนเกิดศัตรูเห็นไหม ดูในแมป ตรงที่โซนสีแดงๆนั่นแหละ แล้วก็จุดที่เป็นรูปสัญลักษณ์โลโก้ Delta Force นั่นนะคือเกิดศัตรู โอเค เนี่ยไล่เคลียร์ไล่ตัดโอ้โดนยิงอือหือเกือบแตก ปักยาเอาไปสู้ ยิงสุ่มในควันไม่โดน โอเคตอนนี้จุดเนี่ยอามา เนี่ยเดี๋ยวใช้ missile ให้ดู กดไปนี่อ่าปึ้งเดี๋ยวรอดูว่ายังไง ถ้าเกิดไม่ใช้ missile เนี่ยรับรองว่า อ่าเดี๋ยวเรามารอดูนะ พยายามใช้ก็คือต้องพยายามสังหารศัตรูให้ได้เยอะตอนนี้ก็ระหว่างนี้ก็ยิงยิงศัตรูเคลียร์ใน site ไปด้วยไม่งั้นเราแพ้แน่ จะแพ้โอ้ดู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 นี่เห็นไหม missile grenade missile ตัวละสองร้อย สองร้อยแล้วก็มี multi-kill อีกโอ้โหบวกเจ็ดสิบบวกแปดสิบบวกเก้าสิบบวกสองร้อย สองร้อย สองร้อยเนี่ย ลูกเดียวเพื่อนๆดู ลูกเดียวดู เจ็ดพัน เนี่ยจะเอาคะแนนต่อนาทีไม่สูงได้ไงเนี่ย ถ้าเราใช้พวกนี้เป็นน่ะ ปั๊มคะแนนต่อนาทีได้สบายเนี่ยแล้วก็ดักเกิด ตัดเกิดเลยด้านสูง คือถามว่าทำไมต้องตัดเกิดเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีโอกาสได้คิวศัตรูเยอะโอ้เรียบร้อย ปักยาพอดี ศัตรูเหลือสามสิบเจ็ดคนเมื่อกี้ missile ผมนี่คือแบบพลิกเกมเลยนะ เนี่ยจากที่แบบจะแพ้เนี่ยเพื่อเรากลับมายึดจุดได้อีกอ่ะแล้วก็ไปโซนสูงๆผมจะไม่ชอบยิงสไตล์ยืนแช่อยู่ในจุดนะจะแบบโซนสูงๆแล้วก็แบบไล่ยิงศัตรู โดนไอ้ skin ใหม่ลูน่าอีกแล้วเกือบแตก ถอยกันตอนจังหวะนี้ต้องถอย โอ้โหโดนโอเคแสดงว่าในห้องกลางตรงนี้ศัตรูเริ่มยึดแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปดันสูงแล้วเนี่ยเคลียร์ในห้องกลางนี้ก็พอเพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้มีศัตรู เกือบหัวเพื่อนเลย อันนี้ห้องด้านซ้ายอ่ะแต่เมื่อกี้ผมจำได้ห้องกลางมีศัตรูเยอะผมจะเคลียร์ห้องกลางก่อน ไม่ให้ศัตรูเข้ามา โหจากที่จะแพ้ชนะเลยนะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้เล่นเก่งเกือบแตก มา reload ศัตรูเยอะศัตรูเยอะ โอ้โหเรียบร้อยอ๋อก็ว่าทำไมแตกไวมีคนใกล้ๆอยู่นี่เอง ก็ตอนนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้แบบทฤษฎีไปเยอะนะ ว่าทำยังไงให้ได้คะแนนต่อนาทีสูงเพราะว่าคำนวณเล็กน้อยพื้นฐานเคลียร์ห้องกลาง โอ้ อื้อฮือ เกือบแตก แตกด้วย อื้อฮือ โดนลุมอ่ะ เนี่ย สมมุติว่าเรายิงโดนอย่างเดียวแต่ฆ่าไม่ได้ เราก็ได้ เก้าสิบหก คะแนนแล้ว สบาย แอสซิสต์ก็ได้คะแนนนะ ต่อให้เราไม่ได้ฆ่า แต่แบบว่าเพื่อนฆ่าแบบล้านเราได้อะไรอย่างเงี้ย นี่เกาะติดเป้าหมายบวกยี่สิบ ไอ้พวกแบบยิบย่อยๆคะแนนอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนี่พูดตรงๆเลย เนี่ย โอ้โห มันเมื่อกี้ผม ผมเห็นแวบๆมันมีล้างแค้นด้วยนะ เรียบร้อยชนะ โอ้โห เกือบแพ้อะ ดันกลับมาชนะ ก็ประมาณนี้ละกันเทคนิคการ อ่า เล่นให้ได้คะแนนต่อนาทีสูง เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกมไวเนี่ย คะแนนต่อนาที รู้สึกว่าจะแบบสูงง่ายด้วยนะ จากที่เจอมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆว่าได้กี่คะแนนต่อนาที สิบสอง นาทีได้เกือบ สามหมื่น แต้ม โอ้โห อย่างเวอร์อะ เก้าสิบ คิว โอ้โห เวอร์มาก ตอนนี้เวอร์จริง เวอร์จริง เวอร์จริง เดี๋ยวมาดูกันเท่าไหร่โอ้โห สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนต่อนาที อย่างเอา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย